Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
RCEP ไทยเปิดการค้าเสรีโลก ใครไม่ปรับตัวเตรียมเจ๊ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ episode ที่ 161 แล้วนะครับ ผมยังคงพูดคุยกันถึงเทรนด์การค้าโลกที่ปัจจุบันเนี่ยมันจะเสรีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2563 นี้เองนะครับ ประเทศไทยเราเองนะครับ มีการเซ็นสัญญาการค้าเสรีระดับโลกเลยนะครับ การค้าเสรีตัวนี้เนี่ยอยู่ในข้อตกลงที่ชื่อว่า RCEP ย่อมาจากคำว่า Regional Comprehensive Economic Partnership นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะครับ ซึ่งคำว่าระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับมันครอบคลุมถึง 15 ประเทศเลยทีเดียวในเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็คือมี 10 ประเทศอาเซียนนะครับในภูมิภาคของเรานี่เองเราประเทศไทยและเพื่อนบ้านนะครับ รวมทั้งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้นะครับ ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับใช้ในการเจรจาเรื่องเสรีการค้าเนี่ยมานับรวมแล้วโอ้น่าจะตั้งแต่ปี 2012 นะครับ เจรจากันมายาวนานนะครับ จนมาตกลงเซ็นเดินหน้ากันเมื่อปี 2020 ในช่วงโควิดนี้เองนะครับ มันน่าสนใจยังไงนะครับทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องของ RCEP ที่มันฟังดูแล้วมันก็ดูรู้สึกไกลตัวเรานะครับ ผมจะเอามาย่อยให้มันรู้สึกให้มันเข้าใจถึงแก่นนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยมันใกล้ตัวเราใกล้ทุกๆธุรกิจที่ทำธุรกิจกันอยู่ในประเทศไทยสักขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่า RCEP เนี่ยเป็นข้อตกลงการค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่ามันครอบคลุมประชากรในกลุ่มนี้เนี่ยมากถึง 2,200 ล้านคนนะครับ รวบรวมเนี่ยมีครอบคลุมเป็น GDP ของโลกเนี่ยมากถึง 26.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ใหญ่มหึมามากๆ ใหญ่สุดในโลกเลยทีเดียว ใหญ่กว่า EU ของสหภาพยุโรปอีกด้วยซ้ำนะครับ โอเค แล้วมาดูกัน เอ๊ะ แล้ว RCEP ตัวนี้มันมีหลักใหญ่ใจความอย่างไร ทำไมประเทศ หลายๆประเทศในอาเซียน กับในกลุ่มนี้เนี่ยเอเชียแปซิฟิกถึงต้องมารวมตัวกันนะครับข้อตกลงตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ EU นะครับอย่างที่เราเคยเข้าใจกันเนาะเราไป ยุโรปอย่างเงี้ยแต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยมันมีการเทรดการค้าร่วมกันนะครับแรงงานคนที่จะทำงานจากประเทศหนึ่งในยุโรปก็สามารถข้ามไปทำงานอีกประเทศหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะครับใครที่เคยเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศยุโรปเนี่ยนะครับ การเดินทางคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยถือได้ว่าง่ายดายมากๆเลยนะครับนั่งจากประเทศหนึ่งนั่งรถไฟข้ามประเทศไปได้เรียกได้ว่า เปรียบเสมือนการเอายุโรปทั้งทวีปเนี่ยมาทำเป็นประเทศประเทศเดียวใช้สกุลเงินยูโรอันเดียวอันนั้นคือเป็นขั้นสุดละที่เขาพยายามสร้าง ขีดความสามารถในการแข่งขันของ ภูมิภาคยุโรปของเขานะครับทีนี้มาดูเอเชียแปซิฟิกนะครับหลักใหญ่ความเดียวกันเลยนะครับ ไอเดียตัวนี้ก็คือต้องการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับเพื่อเปิดการค้าเสรีนะครับทั้งสินค้าบริการและแรงงานนะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บมันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับนะครับมันต้องเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยเนี่ยเป็น10ปีแต่อย่าชะล่าใจว่าเฮ้ยอีกเป็น10ปีมันคงนานนะครับต้องบอกว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับ กำแพงภาษี ขีดข้อจำกัดต่างๆนานากฎหมายต่างๆที่เป็นตัวกำแพงที่ไม่ให้สินค้าหรือบริการหรือแม้กระทั่งแรงงานเนี่ยในการข้ามไปข้ามมาระหว่างในภูมิภาคเนี่ยนะครับในประเทศในกลุ่มเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆครับมันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆถ้าบริษัทไหนธุรกิจไหนไม่ปรับตัว นะครับคู่แข่งของคุณจะเหาะเข้ามาแข่งกับคุณได้อย่างเสรีในอนาคตอย่างต่ำคิดว่าไม่เกินระยะเวลา10ปีทุกอย่างมันน่าจะเป็น เสรีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยก็มาดูถึงข้อดีข้อเสียกันนะว่าเอ๊ะแล้วทำไม ประเทศไทยถึงตัดสินใจเข้าไปร่วมใน RCEP นะครับในมุมของข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีเนี่ยที่รัฐบาลแจงออกมาเป็นข้อๆมีอะไรบ้างก็แน่นอนนะครับเป็นในเรื่องของการส่งออกสินค้าไทยนะครับสินค้าที่รัฐบาลมีการพูดถึงว่ามันจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับธุรกิจไทยนะครับคือกลุ่มสินค้าเหล่านี้อันที่1สินค้าการเกษตรนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับสินค้า อาหารทะเลนะครับ แล้วก็ตัวที่2กลุ่มพวกอาหารผักผลไม้แปรรูปนะครับกลุ่มที่3สินค้าอุตสาหกรรมอาจจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์นะครับกลุ่มที่4การบริการครับเช่นการรับเหมาก่อสร้างธุรกิจสุขภาพต่างๆนะครับหรือการท่องเที่ยวเองก็ตามนะครับธุรกิจที่5คือการค้าปลีกอันนี้เป็น5กลุ่มธุรกิจ ที่รัฐบาลมีการสื่อสารออกมานะครับว่า 5 กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการที่ประเทศไทยธุรกิจคนไทยเนี่ยสามารถที่จะส่งออกไปสู่ตลาดโลกขนาดมหึมาได้ขนาดมหึมาในกลุ่มนี้มีจีนมีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์โอ้โหแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับแต่ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่รัฐบาลไม่ได้สื่อสารออกมาอย่างชัดแจ้งก็คืออีกด้านหนึ่งของข้อตกลงนี้นะครับในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องยอมรับนะว่ามันมีความท้าทายที่จะเกิดขึ้นจากข้อตกลงนี้เช่นเดียวกันทีนี้ไปวิเคราะห์กันดูว่าอะไรคือความท้าทายที่กำลังจะเข้ามานะครับ เมื่อนะครับในกลุ่มประเทศทั้งหลากประเทศเหล่านี้เนี่ยเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีการเทรดมีการทำการค้ากันได้อย่างเสรีเนี่ยแปลว่าธุรกิจของคุณถ้าคุณไม่มีสินค้าหรือบริการที่สามารถทำคุณภาพได้ทัดเทียมกับต่างประเทศนะครับเช่นสินค้าจีนเขามีขีดความสามารถในการผลิตดีมากๆเลยเพราะว่าเขาผลิตทีเนี่ยเขาส่งออกทั่วโลกนะครับเขาเป็นโรงงานของโลกนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถแข่งขันด้านราคาได้คุณก็เตรียมตัวรอวันเจ๊งได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนหรือแม้กระทั่งลองนึกภาพดูอย่างเช่น ประเทศออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ที่เขามีความเก่งทางด้านนม นะครับหรือว่าพวกสินค้า ทางด้าน dairy ต่างๆเนี่ยเขาเองก็สามารถที่จะส่งออกมาสู่ตลาดใหญ่ระดับมหึมาอันนี้ ได้โดยที่กำแพงภาษีเนี่ยเดิมทีเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับของที่มันเป็นของ Import เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมราคามันสูงแพงขึ้นไปจังเลยนะครับเมื่อเทียบกับสินค้าในประเทศอันนั้นส่วนใหญ่อันหนึ่งนะเพราะว่าราคาสินค้าต่างประเทศตัวนั้นนะมันต้องมีบวกกำแพงภาษีเข้าไปด้วย นะครับลองนึกภาพเนาะถ้าสินค้าจากต่างประเทศเช่นนม Import จากนิวซีแลนด์นะครับชีสจากออสเตรเลียนะครับมันราคาใกล้เคียงกับสินค้าในประเทศเราเลยล่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะครับในมุมของผู้บริโภคเนี่ยแน่นอนผู้บริโภคก็ย่อมที่จะตัดสินใจเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ ถูกที่สุดที่ราคาที่เขาเข้าถึงได้และมั่นใจที่สุดเพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณถ้าคุณเองเนี่ยตลอดระยะเวลาที่จะเดินหน้าไปข้างหน้านะครับในช่วงอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคู่แข่งจากต่างประเทศจะเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนถ้าคุณไม่ยกระดับสินค้าหรือบริการของคุณในการสร้างแบรนด์เองก็ตามคุณภาพบริการคุณจะมีคู่แข่งจากต่างประเทศเข้ามาลุยกับคุณและทำราคาแข่งกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับในอีกมุมหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งในตัว ข้อตกลงที่ใหญ่อันหนึ่งใน RCEP ก็คือเรื่องของ e-commerce นะครับต้องบอกว่าการค้าเสรีในทุกวันนี้นะครับ ตัวหนึ่งที่มีการเติบโตสูงมากๆเลยก็คือธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-commerce เพราะว่าผู้บริโภคทุกวันนี้เนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าจากประเทศใดๆก็ตามในโลกแล้วได้นะครับเช่นตอนนี้อย่างที่ผมเล่ามาบ่อยครั้งในหลายๆ episode ที่ผ่านมานะครับสินค้าของจีนเนี่ยนะครับทะลักเข้ามาอยู่ใน Marketplace ในประเทศไทยเต็มไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับลองนึกภาพดูนะครับแม้กระทั่งทุกวันนี้สินค้าจีนราคาถูกๆคุณภาพโอเคยังเต็มไปหมดขนาดนี้แล้วต่อไปถ้า RCEP มันเริ่มเปิดเต็มที่ทุกอย่างมันฟรีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแปลว่ามันจะไม่ได้จำกัดเฉพาะสินค้าที่มันราคาแบบไม่เกิน 1,500 บาทที่ประเทศไทยตั้งข้อกำหนดไว้ว่าจะไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรนำเข้าอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันจะก้าวล่วงไปถึงสินค้าอื่นๆที่มันมูลค่าสูงขึ้นไปด้วย นะครับสินค้าสูงไปกว่านี้เนี่ยราคาสูงไปกว่านี้ก็เตรียมตัวที่จะต้องเปิดรับการแข่งขันจากนานาประเทศในกลุ่มข้อตกลง RCEP กันต่อไปนะครับวันนี้ผมก็มาสรุปให้ฟังนะครับในเรื่องของ RCEP วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันใน episode นี้วันนี้สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.